แล้วครับ มื้อนี้เฮียเหลาก็สิพามาเฮ็ดธุรกิจมืดเนาะพี่น้องเนาะ เผาถ่านขาย ไปเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดพี่น้อง เดี๋ยวเฮียเหลาจะพาเบิ่งว่าเผาถ่านขายมันได้เงินดีบ่ ไปพี่น้อง ก็ใส่เศษไม้เศษหยังที่มันตกค้างอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นการทำความสะอาดพื้นที่ไปในตัว ก็เอาไม้มาลง เอาไม้มาลงพี่น้อง ถัง 200 ลิตรน้ำมัน แล้วก็เฮ็ดท่อลงในบ่องดังไฟ เดี๋ยวหาไม้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเราหาไม้ก่อน เราก็เก็บเศษไม้หมู่นี้เนาะพี่น้อง เอาไปลงเตา นี่สิเป็นถ่านสั้นดี เอาใส่เก็บมาลงไปเรื่อยๆ เก็บมาลง ลง ลง ลงไปพี่น้อง เป็นกาบไม้ กาบไม้ยูคาพี่น้อง หาลงให้มันเต็มก็ถือว่าโอเค พอเต็มแล้วก็ดูขั้นตอนต่อไปพี่น้อง หลังจากที่เอาไม้ใส่เต็มแล้วก็จะเอาฝาปิดพี่น้อง ฝาปิด ฝาปิด ออกจักหน่อยพี่น้อง ปึ๊บ ใส่ตัวนี้ครอบอีกทีหนึ่ง รัดอีกทีหนึ่ง โอ้ย โอ้ย ก็สิได้เรียบร้อยแบบนี้พี่น้อง ล็อกเรียบร้อย อันนี้ก็หาบ่องดังไฟ จุดไฟขึ้น ขั้นตอนนี้จะเป็นการที่จุดไฟเข้าพี่น้อง จุดไฟเลยพี่น้อง ปั๊บ มากรรมวิธีมันสิเผาข้างล่างนี่ มันสิควันขึ้นมาข้างบนพี่น้อง ก็เริ่มดำเนินการแล้วพี่น้อง ก็รอมันไหม้สุดแล้ว เราก็จั่งหาอันนี้มาอัดข้างบน อัดแปวข้างบน พออัดแปวข้างบนแล้วปุ๊บ พอปล่อยมันดับ ก็สิได้เป็นถ่านแบบนี้ ถุงละ 10 บาท 10 บาทพี่น้อง เนี่ยเราขายถ่าน ล่างติดนะพี่น้องเนาะ มันก็สิไปเผาไหม้ ไหม้อยู่ในถังเฮา ควันก็สิออกมานี่ โอเคนะพี่น้องเนาะ ก็รอเวลาให้มันไหม้หมด แล้วก็ปิด ก็รอเป็นถ่านขายได้พี่น้อง เผาเสร็จแล้วก็ออกมาเทนะพี่น้อง เป็นกรรมวิธีขั้นตอนสิสุดท้ายแล้ว ก็คือกรอกใส่ถุง พร้อมขายพี่น้อง ถ่านเฮียเหลากา นี่เด้อพี่น้อง ถ่านเด้อ ถุงละ 10 บาท ถุงนี้ 20 ถุงน้อย 10 บาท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  มีหยังก็ติดต่อได้เด้อ 10 บาทพี่น้อง 10 บาท ขาย ขาย ขายถ่าน